สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันกับ ช่องแดงสามวา ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ บ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะช่วงบ่ายนะครับ แดงสามวาจะมี สองช่วงนะครับ ช่วงเช้าก็ตีห้านะครับ นี่คือช่วงบ่ายนะครับนะเจอกันนะครับ ในรายการสู้ๆเพื่อประชาธิปไตยครับต่อต้านรัฐประหาร คัดค้านเผด็จการพัฒนาประชาธิปไตยครับ นะวันนี้ก็ข่าวสารครับ นะข่าวสารการเมืองก็อยู่ที่นะครับ นะควันหลงของพันตำรวจโทดรทักษิณที่รอดคดีนะครับ รอดคดีครับนะร้อยสิบสอง นะพวก <laughs> อ่าพวกนักวิชาการครับ นะพวกนักวิชาการพวกรู้มากอวดดีอวดเก่งครับ หงายท้องหมดนะครับต้องเอาปิ๊บนะครับ ต้องเอาปิ๊บคุมหัวนะครับนะโดยเฉพาะไอ้จตุพรครับ ไม่รอดไม่รอดครับไม่หนีก็ติดคุกจบแล้วนะครับชินวัตรนะครับมึงจะรับผิดชอบยังไงจตุพรถามหน่อย เรื่องนี้มึงจะรับผิดชอบยังไงที่มึงพูดมึงไม่อายเลยครับ นะ มึงเนี่ยนะครับปากหมาครับ ปากหมาหน้าด้านครับ นะ สิ่งที่มึงพูดนะครับสิ่งที่มึงวิเคราะห์นะมันเคยถูกอะไรสักเรื่อง นะไอ้ไอ้คางคก นะไอ้ชาติหมา <laughs> นะกูงงครับกับวิธีคิดของมึงครับ นะ มึงอิจฉาริษยาครับ นะไอ้มึงเนี่ยสันดานหมาสองลางครับ กินบนเรือนขี้รถหลังคาครับ นะหาแดกไม่ได้ นะขอไม่ได้ไงเมื่อก่อนขอนาย ขอเงินนายขอตำแหน่งครับ นะคนโง่ๆควายๆสันดานอย่างมึงครับ นะสันดานอย่างมึงเนี่ย นะครับเขาดูออกครับ นะท่านดูออกว่ามึงเนี่ยเป็นคนเลว สันดานไม่ดีครับ คนเลวคนชั่วนะครับ เลี้ยงไม่เชื่องครับนะกินบนเรือนขี้รถหลังคาครับ นะเป็นไงล่ะ <laughs> มึงจะรับผิดชอบยังไงกับคำพูดของมึง จตุพร นะ มึงจะตายแล้วใช่ไหม นะ โอ้โหไม่รอดนะครับไม่รอด ร้อยสิบสองไม่มาศาลแน่นอนครับ ไม่มาศาล นะแล้วก็หนี หนีแน่นอนนะครับนะแล้วหนีไหมล่ะครับ นะ มึงพูดตลอดมึงเห่าตลอดนะบอกว่า ทักษิณเนี่ย นะ ทักษิณไม่ นะครับไม่กลับ ไม่กลับไทยครับ ถ้ากลับกลับมานานแล้วครับ นะ มึงบอกว่าไม่มีวันกลับ นะครับ นะแต่ท่านก็กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วมึงก็บอกว่านะครับ นะ ต้องกลับมาเลี้ยงหลาน ให้อยู่บ้านครับ นะต้องกลับมาเลี้ยงเลี้ยงหลานให้หยุดทางการเมืองครับ นะแล้วมึงเสือกอะไรนะครับ นะมึงเสือกอะไรเพราะว่าท่านยังมีภารกิจ นะครับท่านยังมีคนบุญคุณกับนะครับกับคนไทยครับ ท่านมาทดแทนตอบแทนบุญคุณของคนไทยครับ นะที่มีพระคุณต่อท่านที่สนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ นะที่ท่านจะต้องมาตอบแทนแล้วมึงเสือกอะไร นะครับนะที่มึงจะต้องมาบอกว่า อย่ามายุ่งการเมืองต้องไปเลี้ยงหลานครับ นะเลี้ยงหลาน แต่ท่านนะครับท่านเห็นคนไทยครับ นะ ที่ผ่านมา สิบกว่าปีที่แล้วครับ นะพวกมึงมีน้ำยามีปัญญาอะไรไหมครับที่จะพัฒนาประเทศ ที่จะทำให้ประเทศไทยมันดีขึ้นครับ นะพวกมึงมันเฮงซวยไงนะพวกมึงเฮงซวย นะรัฐบาลไหนเข้ามาแก้ปัญหาอะไรได้ครับ ทำให้ประเทศชาติดีขึ้นไหมประเทศชาติมันดีกว่าก่อนที่พันตำรวจโทดรทักษิณเข้ามาไหม ท่านจะอยู่เฉยๆได้ยังไง นะท่านก็มา เพื่อนะครับตบทดแทนบุญคุณตอบแทนบุญคุณกับคนไทยนะครับที่สนับสนุนท่านนะครับ นะแต่มึงเนี่ยมันเสือกไปทุกเรื่องไง นะสูกเสือกไปทุกเรื่อง ในการที่จะใส่ร้ายตระกูลนี้นะครับเพราะว่ามึงเคยขอได้ มึงเคยขอแดกได้ครับแต่ตอนนี้มึงมึงขอไม่ได้ นะแล้วมึงจะทำมึงจะไปยังไงต่อนะครับ นะม็อบมึงก็แป๊กแล้วไปไม่เป็นแล้วครับม็อบพวกมึงนะครับด่ากันเองแล้ว นะ <laughs> กูขำเว้ยนะครับนะ ม็อบเนี่ยมันด่าว้าแดงวันนั้น นะครับว้าแดงคือใครครับ ว้าแดงก็คือพม่า พม่าก็คือใครอรังสิมันต์โรมครับโดนหูครับมึงอายไหมล่ะครับ นะ มึงอายไหมนะครับจัดม็อบที่จะมากดดัน ให้รัฐบาลนะครับให้ศาล นะครับ กดดันให้ศาลเอาผิดอุ้งอิงครับ นะพวกมึงเป็นใครมาจากไหนครับ นะมากดดันให้จัดการให้เอาผิด นะครับแล้วเป็นไงล่ะครับพวกมึงยกเลิกยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับนะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะมึงเสือกอะไรครับ นะมึงเสือกอะไร ทำไมรัฐบาลจะต้องมาฟังคำสั่งมึงครับ ทำไมมึงจะต้องไปสั่งรัฐบาลมึงเป็นใครล่ะครับ นะพวกมึงเป็นเทวดามาจากไหน ที่มึงจะต้องไปสั่งนายกต้องทำนั่นทำนี่อย่างที่มึงต้องการครับ นะนายกเขานะครับเขาทำไมจะต้องไปฟังพวกมึง พวกมึงเป็นใคร นะ ถ้ามึงแน่จริงมึงเก่งจริงนะครับ ประชาชนรักมึงจริงพวกสลิมรักมึงจริงครับ นะมึงก็ตั้งพรรคการเมืองครับ เหลืออยู่ปีกว่าครับนะเหลืออีกปีกว่ารัฐบาลนี้ก็ไปแล้วครับตามวาระครับ นะตามวาระไปครับ มึงก็เอาไปสิครับ เอ็ม โอ ยู มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงครับ นะมึงจะ ฉีกทิ้งมึงจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็เรื่องของมึงครับมึงก็ต้องหาเสียงกับประชาชนครับ รัฐบาลนี้เขาหาเสียงผูกมัดกับประชาชนแล้วครับเขาจะทำยังไง มันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วพวกมึงเสือกอะไรครับนะกูขำไว้อลังสิมาลม รังสิมันโรมครับโดนโหครับ นะโดนโห นะครับเขาไล่ครับ นะดูสิครับ ม็อบ กูไม่เข้าใจวะภาษาม็อบครับ นะเพราะว่าเราก็มีการร่วมชุมนุมมาหลายชุด มาหลายครั้งครับไม่เคยเจอนะครับ ที่ม็อบมาโห่กันเองครับในเวทีเดียวกันในกลุ่มชุมนุมเดียวกันครับ อย่างนี้ถือว่าเสียหมาครับพวกมึงนี่เสียหมาไร้ราคาครับ นะมึงรู้หรือเปล่าว่ารังสิมาโรมเนี่ย มันเป็นเจ้าของม็อบมึงรู้ไหมนะครับแล้วใครจะสนับสนุนใครจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงพวกมึงครับ นะว้าแดงนะครับกับเขมรน้อยครับวันนั้นเนี่ยขึ้นเวทีครับ นะโดยเฉพาะไอ้แก้วสันเนี่ยโอ้โหครับ นะ <laughs> กูเห็นไอ้แก้วสันแล้วกูแล้วขำไว้นะ ต้องให้เกียรติท่านท่านให้เกียรติเราต้องให้เกียรติท่านท่านให้เกียรติเรานะครับโอ้โหแก้วสัน นะครับมึงนี่ทำไมถึง นะครับนะ มึงทำไมถึงโชว์โง่ได้ขนาดนี้ครับนะมึงเนี่ยเป็นระดับอาจารย์ มีแต่เด็กทั้งนั้นเลยครับ ไอ้ชัยชนกมันก็เด็ก ไอ้รังสิมันโรมมันก็เด็กนะครับ นะทำไมมึงต้องไปให้เกียรติเขามากขนาดนั้นครับ นะมึงเลือกพ่อเลยครับต่อไปมึงต้องเลือกพ่อรังสิมันโรม พ่อ ชัยชนกครับนะต่อไปไอ้แก้วสัน นะเป็นการที่ประจานพวกมึงนะครับว่าพวกมึงเนี่ย นะครับมันไม่ได้ใช่ม็อบที่มีอุดมการณ์ครับเป็นม็อบหาแดกเป็นม็อบรับจ้างนะครับเพื่อมานะครับ ป่วนให้รัฐบาลนี้นะครับ นะให้รัฐบาลนี้เนี่ยสั่นคลอนครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ครับประชาชนเขาเข้าใจครับ นะประชาชนในโลกยุคใหม่เขารู้เขาเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยคือหาแดกนะครับแต่รัฐบาลนี้เขามีผลงาน นะครับเขามีผลงาน แม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับกูบอกเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่กล้าครับ ไม่กล้าเอาผิดอุ้งอิงครับเพราะว่ามันไม่มีความผิดครับ นะผิดอะไรล่ะครับ เออถ้าไปพูดวันนั้นนะครับนะไปพูดวันนั้นแล้ว นะครับสิบเอ็ดจุดยึดคืนไม่ได้นั่นแหละครับ คือผิดครับ แต่นี้นะครับไปพูดวันนั้นได้รู้เลยนะครับว่า นะครับทหารนะครับ เขาก็ยอมรับแล้วว่า นะครับเราโดนพวกเขมรเนี่ยยึดไปสิบเอ็ดจุดนะครับแต่ตอนนี้เราได้มาคืนแล้วครับ ทั้งสิบเอ็ดจุดจุดที่สิบสองก็นะครับ นะจุดที่สิบสองก็เขากระโดงนะครับ นะเห็นหรือยังครับ นะถ้า อุ้งอิงคลิปหลุดวันนั้นนะครับถ้าเรา แพ้เขมรนั่นแหละครับ นั่นแหละครับศาลรัฐธรรมนูญจะต้องนะครับเป็น ความชอบธรรมนะครับ แต่วันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสิน นะครับนายกอุ้งอิงนะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มาจาก การทำรัฐประหารมาจากสามปอครับสามปอเป็นคนเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบศาลรัฐธรรมนูญ สามปอเป็นคนแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญ และจะมาตัดสินคนที่มาจากประชาชนที่เป็นล้านเสียงได้ยังไงครับ มึงมากดดันเท่าไหร่พวกกูก็ไม่ยอมรับครับ ถ้าศาลถ้าศาลตัดสินตามที่พวกมึงกดดันนะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้สมชายแสวงการครับ นะไอ้สมชายแสวงการไอ้ขาประจำตัวนี้นะครับมันเกี่ยวข้องทุกเรื่องนะครับไอ้สมชายแสวงการตั้งแต่นายกสมัครตั้งแต่นายกยิ่งลักษณ์นะครับตั้งแต่นายกนะครับ นะตั้งแต่นายกเศรษฐานะโดนหมดครับไอ้สมชายตัวนี้แหละครับตัวต้นเรื่องนะครับแต่วันนี้นะครับนะแต่วันนี้มึงอย่าลืมนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญยังสะเทือนครับพยายามให้พวกมึงนะครับ นะ พยายามให้มึงมากดดันให้อุ้งอิงลาออกครับ ลาออกลาออกนะครับ นะถ้าลาออกก็จะจบไปนะครับเพื่อนะครับไถ่บาปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผิดพลาดนะครับในการ รับคำร้องจากสวครับ นะรับคำร้องจากสวทั้งทั้งที่สวน่ะนะครับสวน่ะเป็นสวสีดำสีเทาครับสวซื้อเสียงสวหัวครับ นะสวโกงครับ เอาคนที่มาจะไม่มีจริยธรรมไปเรียกร้องนะครับไปร้องต่อนะครับนะไปร้องต่อคนที่มีจริยธรรมได้ยังไงครับนะโดยเฉพาะสวพวกนี้ไม่มีจริยธรรมครับ นะไม่มีจริยธรรมเพราะว่าที่มาก็เทาๆอ้างยี่ซ่องโจรนะครับเป็นสวโกงนะครับโกงอำนาจไม่ได้มาโดยสุจริตและเที่ยงธรรม แล้วศาลรัฐธรรมนูญไปรับได้ไงเผือกร้อนครับ นะจะทำยังไงล่ะครับ รับไปตามกระแสแต่ตอนนี้กระแสมันตีกลับไงครับ นะตอนแรกตอนคลิปหลุดโอ้โหกระแสนี่วูบเลยครับ เพื่อไทยครับ โดยเฉพาะอุ้งอิงนี่ครับ ตั้งหลักไม่ติดเลยนะครับโซซักโซเซครับแต่ตอนนี้กระแสมันตีกลับหมดครับเขากระโดงก็ได้คืนครับ นะที่สิบเอ็ดจุดก็ได้คืนตั้งแต่ช่องบกช่องอันม้าภูมะเขือนะครับเขาพระวิหารนะครับภูผีนะครับโสพลนะครับแถวปราสาทตาควายปราสาทตาเมินทมนะครับแล้วก็ซ่อง นะครับสายตะกูครับนะเห็นหรือยังครับได้สิบเอ็ดจุด ตัวนี้แหละครับนะแล้วอีกอย่างเราก็ได้นะครับเราก็ได้พันธมิตรใหม่นะครับโดยเฉพาะวีระสมความคิดก็ก็มาเปิดโปงอีกครับเออโดยเฉพาะไอ้ลิมก็มาจัดหนักนะครับสามปอที่ผ่านมาครับเอาหูไปนาเอาตาไม่ไล่นะครับไม่ทำอะไรเลยครับ นะปล่อยปละละเลยแม้แต่วาสนานะครับนะ วาสนา สายข่าว ทหารนะครับก็มาบอกว่าประยุทธ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าครับมันทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับนะมันทำไม่ได้อะไรไม่ได้หรอกชายแดนอยู่ๆกันไปอย่างนี้แหละครับ นะ ต่างคนต่างเอาประโยชน์ร่วมกันนะครับแต่การที่นะครับประยุทธ์พูดอย่างนี้ผมไม่เข้าใจคำว่าประโยชน์ร่วมกันก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ ในที่ของใครของมันครับ นะฝั่งคุณคุณก็ค้าขายกับเราเราก็ค้าขายกับแต่นี้คุณปล่อยให้กัมพูชามาตั้งร้านค้าขายที่บ้านเรา นะครับที่อธิปไตยเราครับ คำว่าอยู่ร่วมกันตามแนวชายแดนก็ต่างคนต่างอยู่เขตใครเขตมันครับเหมือนกับเราทำนาเขตใกล้ใกล้กันนั่นแหละครับ นะวันนะครับน้ำของคุณเยอะคุณก็ปล่อยมาให้ฉันหน่อยครับ นะน้ำฉันฉันมากคุณก็ปิดไว้หน่อยครับนะมันก็อยู่กันอย่างนั้นนาใครนามันนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ด้วยกันอย่างมีเอ่อนะครับวาสนาที่พูดนะครับ นะเห็นหรือยังครับประยุทธ์นี่ปล่อยปละละเลยครับให้เขามายึดที่ มายึดที่แล้วมันก็เป็นภาระของรัฐบาลนี้ครับเขาจะทำยังไงครับ นะถ้า ถ้ารัฐบาลนี้ไม่ทำอะไรเลยมันก็เป็นรัฐบาลขายชาติ นะตกลงใครขายชาติวีระเปิดโปงครับ เปิดโปงกองกำลังบูรพาพยัคฆ์นะครับทำอะไรอยู่ครับนะแม่ทัพในกองขนาดนั้นนะครับคุณทำอะไรอยู่ครับเป็นขุมทรัพย์ของพวกคุณหรือเปล่า คุณทำไมไม่ผลักดันทหารครับพี่ไอไอประชาชนเขมรออกไปจากบ้านหนองจานนะครับ นะอำเภอโคกสูงอำเภอจังหวัดสระแก้วครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมมันเปิดโปงร่อนจ้อนเลยแต่วีระไปเดินนะครับไปเดินในที่ตัวเองครับในอธิปไตยประเทศไทยโดนจับครับ นะเป็นการตบหน้าสามปอครับ นะเป็นการตบหน้า แม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ นะทำไมแม่ทัพภาคที่สองเขาถึงทำได้เขายึดมานะครับเขาผลักดันออกไปช่องงานมาเนี่ยเขาผลักดันชุมชนเขมรออกไปหมดนะครับแต่ทำไมบ้านหนองจานนะครับโคกสูง อรัญญประเทศหรือว่าสระแก้ว ทำไมทหารแม่ทัพภาคหนึ่งเกรงใจใครครับ นะ หรือว่าเกรงใจลูกพี่ครับ สนธิก็จัดหนักนะครับ เราเสียอธิปไตยเพราะว่ากองกำลังบูรพา พยัคฆ์ครับ นะเห็นหรือยัง นี่คือสิ่งที่กระแสมันตีกลับไงครับศาลรัฐธรรมนูญจะทำยังไงล่ะครับบอกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริต คนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ นะแต่คนซื่อสัตย์สุจริตที่คุณนอนเฝ้านอนกอดอยู่สิบปีที่แล้วครับทำให้เสียอธิปไตยครับ ทำให้เสียอธิปไตยให้เขมรมาตั้งชุมชนในเขตของเราครับ นะ วาสนานานุ่วมบอกว่านะเขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับนะแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้คุณต้องผลักดันเขาออกจากที่เรา เขาครอบครองปรปักษ์นะครับทุกวันนี่นะเขาก็อ้างสิทธิ์อ้างเป็นคนไทยก็ได้เขาบอกโอ้ย ครอบครองสิบปีแล้วเราสามารถที่จะนะครับ ไปขึ้นทะเบียนจด เป็นโฉนดได้ครับเห็นหรือยังครับมันอ้างสิทธิ์ได้เพราะว่าให้เขาอยู่ได้ยังไงทำไมไม่ผลักดันเขาออกไปเป็นขุมทรัพย์ของคุณหรือเปล่านี่แหละครับแม่ทัพในกอง นะครับที่มันรวยมันรวยอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังครับ นะเปิดอ่านะครับประจานมันครับโดยเฉพาะวีระสมความคิดเนี่ยไปติดคุกเขมรครับไปเดินชี้เขตครับในรัฐบาลของอภิสิทธิ์ครับ นะ กับลาตีสองคนติดคุกครับนะแต่คนเขมรมาอยู่ฝั่งเราไม่ติดคุก แต่คนไทยไป <laughs> ไปอยู่ในอธิปไตยของตัวเองครับแต่โดนเขมรจับไปครับนะ กองบูรพาพยัคฆ์ยักษ์จะชี้แจงยังไงครับ แม่ทัพภาคหนึ่งคุณจะทำยังไงครับ นะคุณเกรงใจใครครับ นะคุณเกรงใจใครจนจนต้อง เสียอธิปไตยเลยแหละครับนี่แหละครับ นะโดยเฉพาะไอ้ สนธิลิ้มนะครับนะจัดหนักครับตอนนี้นะครับสูญเสียอธิปไตยนะครับนี่แหละครับกระแสมันตีกลับไงครับศาลรัฐธรรมนูญขาสั่นครับทุกวันคุณจะทำอะไรได้ผิดอะไรนะครับ นะผิดอะไร <laughs> นะถ้าผิดแล้วนะเออถ้าไม่ได้ดินแดนถ้าไม่ได้อธิปไตยคืนมานั่นแหละครับคือผิด แต่ตัวนี้ไม่มีรัฐบาลไหนนะครับ รัฐ นายกมาตั้งตั้งตั้งแต่ยุคเปรมก็ยังไม่มีปัญญาทำเหมือนกับนายกอุ๊งอิ๊งครับยุคเปรมยุคชวนครับชวลิตบรรหารครับ มีหาอะไรล่ะครับ นะเกียงศักดิ์ชุนวันอย่างนี้ก็ไม่เห็นมีครับ นะเห็นหรือยังครับเกียงศักดิ์เกียงศักดิ์ก็ทำไม่ได้ครับ ชาติชายก็ไม่ทำนะครับแต่นี่แหละครับนาลีขี่ม้าขาวตัวจริงนะครับที่มากอบกู้บ้านเมืองครับกู้ชาติเนี่ยนะครับคำว่ากู้ชาติแต่มันก็มีพวกหมาๆนะครับที่บอกว่ารัฐบาลนี้ขายชาติครับนะนี่แหละครับท่านท่านผู้ชม เราจะได้เห็นเราได้ได้รู้นะครับว่า เขาพยายามที่ทำลายรัฐบาลนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเอานะครับ เอาร้อยสิบสองมาเล่นงานท่านทักษิณนะครับ เอาร้อยสิบสองเอาหมิ่นสถาบัน เอาโกงครับ แต่ตอนนี้เขาเอา นะครับ เอาขายชาติครับ มาเล่นงาน ท่านทักษิณ เอาผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับนะมาเล่นงานครับ พี่น้องคนไทยต้องมีสตินะครับยังไงเราก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นผนังทองแดงเป็นกำแพงเหล็กให้รัฐบาลนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ